คนดีจริงอ่ะ เขาตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้
ยืนในน้ำแข็งแค่นี้ ชิวๆเนาะแก
มันยืนบนน้ำแข็งไม่ได้ เป่าเทียนก็ไม่ได้ นี่แหละค่ะ หัวขโมยคนที่ท่านประธานตามหา
CVM Film.
อ่ะ เรียบร้อยละ เข้ามาเหยียบสิ ที่ฉันให้พวกเธอมายืนบนน้ำแข็งแบบนี้ เพราะว่ามีคนขโมยเงินของบริษัทไป และใครที่ทนไม่ได้ ก็แสดงว่าคนคนนั้นแหละ ที่เป็นขโมย
แต่คุณลูกหมูคะ วิธีนี้มันจะพิสูจน์ได้ยังไง ว่าไม่เห็นเข้าใจเลยค่ะ
นี่ ท่านประธานสั่งให้ทำก็ทำสิ
อ๋อ หรือว่าที่แกไม่อยากทำเพราะว่าแกเป็นคนขโมย
เปล่านะ
คนดีจริงอ่ะ เขาตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้
ยืนในน้ำแข็งแค่นี้ ชิวๆเนาะแก หยก คุณลูกหมูเอาน้ำแข็งมาทำอะไรอะ่ะ
นั่นน่ะสิ
มีกะละมังด้วย ฉันว่าต้องมีการทดสอบอะไรแน่
ฉันก็ว่างั้นแหละ คิดว่าพวกเรารู้ไม่ทันหรอกคุณลูกหมู อ่ะฟ้า ทาไปเลยเยอะ
ๆ น้ำเย็นแค่ไหนก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก
ๆ ดูสิเยวามันสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยอะ
ตายตายสงสัยมันจะไม่ไหวแล้วมั้ง
หนูทนไม่ไหวจริงๆค่ะคุณลูกหมู แต่หนูไม่ได้เป็นคนเอาไปจริงๆนะคะ
ถ้าทนไม่ได้ ก็เท่ากับว่าแกเป็นคนขโมยนั่นแหละ
ใช่ค่ะ ท่านประธานคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าเยนี่มันเป็นตัวการ
วาไม่ได้ทำจริงๆนะคะ เชื่อวาเถอะค่ะ
อย่ามาแก้ตัวไปหน่อยเลย นอกจากขี้ขโมยแล้ว ยังจะขี้โกหกอีกเหรอ
เอาละเอาละไม่เป็นไร
ฉันไม่ได้
ฉันยังมีอีกหนึ่งบททดสอบที่เตรียมมาให้พวกเธอ หยิบแมสแล้วตามฉันขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
ค่ะ
และนี่คือด่านทดสอบสุดท้าย ถ้าใครเป่าเทียนแล้วดับได้ คนนั้นจะถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ เชิญค่ะ
ดับแล้วค่ะท่านประธาน
อืม ดี เชิญคุณฟ้าเลยค่ะ
ค่ะ
ดับแล้วค่ะ เชิญเลยค่ะคุณวา
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณวา
ไม่ดับค่ะท่านประธาน วาทำไม่ได้ค่ะ
แกไม่รอดแน่ยายขี้ขโมย ฉันละสะใจจริงๆ แกเตรียมตัวหางานใหม่ได้เลย
เอ้าแต่ก่อนจะหางานใหม่ อย่าลืมแวะกินข้าวแดงในคุกก่อนนะ <laughs> ดูสิหน้ามันยิ่งเศร้าขึ้นไปใหญ่เลยอะ
ท่านประธาน
จากบททดสอบที่ผ่านมา ฉันได้ข้อสรุปแล้ว
ท่านประธานจะไล่เยวาออกใช่ไหมคะ มันยืนบนน้ำแข็งไม่ได้ เป่าเทียนก็ไม่ได้ นี่แหละค่ะ หัวขโมยคนที่ท่านประธานตามหา
ท่านประธานจะให้ฟ้าเรียกตำรวจมาจับมันเลยไหมคะ
ไม่จำเป็นหรอก เพราะตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าใคร ที่เป็นคนเอาเงินของบริษัทไป ขอโทษครับ
เฮ้ย เราไปช้อปปิ้งกัน
คุณหยก คุณฟ้า มีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะท่านประธานหยกไม่คิดว่ามันจะเป็นเงินของท่านประธานนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถ้าฟ้ารู้ว่าเป็นเงินของท่านประธาน ฟ้าจะไม่แตะสักบาทเลยค่ะ
งั้นก็ยอมรับแล้วสินะ ว่าพวกเธอเป็นขโมย
ถ้าคุณลุงหมูรู้แล้วจะมาให้พวกเราเล่นเกมทำไมล่ะคะ
นั่นสิคะ
เพราะว่าฉันต้องการเลขาคนใหม่ ที่ไว้ใจได้ด้วยยังไงล่ะ
เลขา
ไม่ได้นะคะ จะให้เยวาเนี่ยนะคะเป็นเลขา พวกเราเก่งกว่าเยวาตั้งเยอะ คิดดีแล้วเหรอคะท่าน
ใช่ ฉันคิดดีแล้ว คุณวาเขาเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์ ส่วนพวกเธอ มันเก่งแต่โกง ความเก่งนะมันฝึกกันได้ แต่ความซื่อสัตย์ต้องมาจากจิตใจที่ดีเท่านั้น รู้เอาไว้ด้วย
ค่ะท่านประธานคะอย่าไล่ยงออกเลยนะคะยงขอโอกาสอีกครั้งเถอะค่ะ
ไม่ คืนเงินฉันมาให้หมดทุกบาท แล้วออกไปจากบริษัทฉันซะ ฉันไล่พวกคุณสองคนออก
ท่านประธาน ยายฟ้าแกนั่นแหละเป็นคนต้นคิดเห็นไหมพวกเราถูกไล่ออกเลย
เอ้าลงเรือลำเดียวกันแล้ว แกมาพูดจาแบบนี้ได้ไงอะถ้าแกโดนไล่ออก ฉันก็โดนไล่ออกเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ต้องมาโทษฉัน
โอ๊ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ